ในภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดจะแต่งประโยคว่าฉันชอบทำอะไรบางอย่างนะคะ จะแต่งได้สองแบบค่ะ แบบแรกนะคะก็คือประธานนั่นก็คือ I แล้วก็ตามด้วยคำว่า like หรือว่า love ขึ้นอยู่กับเลเวลความชอบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นคำกริยาสิ่งที่เราชอบทำบวกกับ ing ค่ะ ตัวอย่างเช่น I like playing football. I like cooking for my friends. I love watching movies. แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือว่า I ประธานนะคะ I like หรือว่า love แล้วก็เติมคำว่า to เข้าไป แล้วก็ทีนี้คำกริยาของเราจะไม่ต้องใส่ ing ค่ะ ตัวอย่างเช่น I like to read books. I like to eat burgers. หรือ I like to go for a walk. ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงลองแต่งประโยคกันมาดูนะคะ บอกว่าฉันชอบทำอะไรบางอย่างเป็นภาษาอังกฤษ ใช้รูปแบบที่หนึ่งหรือรูปแบบที่สองก็ได้นะคะ ส่งมาในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเบนจะช่วยตรวจให้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานมาก่อนหรือไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะคะ เราแนะนำคอร์สเรียนของเราเลยนะคะ เข้าไปคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ได้เลย แล้วก็มาเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มด้วยกันค่ะ